คุณผู้ชมคะปัจจุบันนี้นะคะ กระแสในการดูแลรักษาสุขภาพนั้นมาแรงจริงๆค่ะ เราจะเห็นจากสมุนไพรที่มีวางจำหน่ายในท้องตลาดนะคะ เยอะแยะมากมายหลากหลายยี่ห้อเต็มไปหมดเลย แต่เอ๊ะ ในฐานะผู้บริโภคแบบเราๆเนี่ยค่ะเราจะเลือกสมุนไพรแบบไหนนะคะ ที่จะปลอดภัยนะคะ เห็นผลจริงในระยะเวลาที่รวดเร็วค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ขวัญก็มีข่าวดีสำหรับใครก็ตามที่อยากจะมีแบรนด์เป็นของตัวเองนะคะ อยากจะมีสมุนไพรที่มีชื่อของตัวเองนี่แหละค่ะเป็นเจ้าของมาฝากกัน ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นนะคะ มาต้อนรับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราค่ะ ขอต้อนรับเภสัชกรหญิงอรนิตพลเดชนะคะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านสมุนไพรบริษัท PNP Group นะคะ หนึ่งเก้าแปดห้า ประเทศไทยจำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกคุณอบ
ได้เลยค่ะ
นะคะ ต้องถามถึงที่มาที่ไปในการทำธุรกิจก่อนตอนนี้ดำเนินการมากี่ปีแล้วคะที่บริษัท
ก็เราดำเนินการทางด้านเกี่ยวกับสมุนไพรนะคะ มามามากว่า ห้า ปีแล้วค่ะ
อืมห้าปีแสดงว่าต้องมีสูตรเฉพาะเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่เยอะแยะมากมาย
ใช่ค่ะ
แตกต่างแน่นอน
ใช่ค่ะ คืออย่างนี้นะคะ ทางบริษัท PNP Group หนึ่งเก้าแปดห้า ประเทศไทยจำกัดเนี่ย เริ่มมาจากการที่เรามีคลินิก
อืม
นะคะ คลินิกแพทย์แผนไทย ชื่อว่าคลินิกพระนารายณ์การแพทย์แผนไทยนะคะก็คือว่าอย่างในสูตรของเราเนี่ย
อืม
โรงงานเราอยู่ที่จังหวัดลพบุรีนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสูตรของทางบริษัทเนี่ยก็จะพัฒนามาจากตำราพระโอสถพระนารายณ์ของทาง้จังหวัดลพบุรี
โอ ที่เป็นที่โด่งดังมีชื่อเสียงของจังหวัดลพบุรีเนี่ยนะคะ
ใช่ของจังหวัดลพบุรีใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พอเริ่มจากนั้นเนี่ยเราได้ตำราพระโอสถพระนารายณ์มาแล้วเนี่ยเราก็มีการพัฒนานะคะในสมุนไพรเอามาสมุนไพรมาพัฒนาในรูปแบบต่างๆนะคะ โดยที่ใช้ในคลินิกก่อน
อืม ค่ะ
คลินิกพระนารายณ์การแพทย์แผนไทยนะคะ พอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยโดยโดยที่คลินิกของเราเนี่ยมีทั้งเภสัชแผนปัจจุบันก็คือตัวอบเองนะคะ
อืม
แล้วก็เภสัชแผนโบราณ
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งแพทย์แผนโบราณเนี่ยที่ดูแลนะคะในเรื่องของคุณสมบัติและสมุนไพรต่างๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สรรพคุณต่างๆนะคะ พอเราอยู่ในคลินิกมาเนี่ยพอใช้แล้วก็เห็นผลดีขึ้น แล้วก็พัฒนาในเรื่องของโรงงาน
อื
นะคะ ก็เลยไปกลายเป็นว่าโรงงานที่เรารับจ้างผลิตในสูตรที่เป็นสูตรของเรานะคะ
ม ค่ะ
โดยที่เป็นแบรนด์ของลูกค้า
ว้าว หุยคุณอบค่ะฟังแบบนี้แล้วรู้สึกมั่นใจมากเลยค่ะว่าสมุนไพรตัวนี้ต้องดีจริงๆเลย เพราะว่ามีจุดเริ่มต้นจากการที่เราเปิดคลินิก แล้วก็ดูแลรักษาผู้ป่วยด้วยสมุนไพรเป็นเหมือนกับเป็นแพ่ทย์ทางเลือกอีกอย่างหนึ่งเนาะ
ค่ะ ใช ค่ะแล้วก็พัฒนาสูตรตำรับมาเรื่อยๆ
อืมฟังแล้วรู้สึกดีมากเลยค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้เราก็จะมีสมุนไพรที่แบบว่ามีชื่อเสียงของจังหวัดลพบุรี แล้วก็ขึ้นชื่อมาใช้ในการดูแลรักษาร่างกายของตัวเองดูแล้วเอ๊ะต้องถามก่อนว่าตอนนี้เรามีกลุ่มผลิตภัณฑ์ทั้งหมดกี่ประเภทกี่ชนิดคะคุณอบ
ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วนะคะ เราก็แบ่งแบ่งออกเป็นเนี่ยสามกลุ่มใหญ่ๆนะคะ
ค่ะ
กลุ่มแรกก็คือดูแลสตรีนะคะ
อืมเฉพาะคุณผู้หญิง
ใช่แล้วค่ะ
สวยๆงาม
โดยที่กลุ่มเนี้ยก็คือจะมีทั้งหมด แปด สูตรด้วยกันนะคะ
ๆค่ะ
สูตรแรกเลยก็คือสูตรที่บำรุงโลหิต
อืม
นะคะสำหรับผู้หญิงที่ประจำเดือนมาไม่ปกติบ้าง
อา
นะคะ แล้วก็สูตรที่สองเนี่ยก็คือเอ่อพูดง่ายๆค่ะ อกฟูรูฟิต
ว้าย
อ่า
อย่างนี้เป็นความใฝ่ฝันของสาวๆทุกคนสิคะ
อ่า สูตรนี้จะเป็นสูตรที่ขายดีที่สุดของบริษัทนะคะ
อ่ะ ค่ะ
ก็คือว่าสูตรนี้เนี่ยจะ full option สำหรับผู้หญิง คือเนื่องจากว่าจะดูแลทั้งผิวนะคะผิวจะกระจ่างใสขึ้น
อืม อ่ะ อืม
ฝ้ากระจะจางลงนะคะหน้าอกจะเต่งตึงนะคะแล้วก็กระชับช่องคลอด
ใฝ่ฝัน ว้าว
แล้วที่สำคัญเนี่ยยังดูแลเกี่ยวกับผู้หญิงที่มีปัญหาทางด้านมดลูกเช่นตกืขาว
ว้าว อ ม
มีกลิ่นเหม็นในช่องคลอด
ค่ะ
นะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะ full option ครบหมดเลยสำหรับผู้หญิง
ค่ะ เอ๊ะอย่างนี้สาวประเภทสองทานได้ไหมคะเพราะว่ามันน่าจะเกี่ยวกับเรื่องฮอร์โมนผู้หญิงเนาะ
สาว ค่ะ สาวประเภทสองทานได้ แต่จะไม่เน้นเรื่องหน้าอก เพราะว่าอันนี้จะเป็นโดยรวมที่ดูแลผู้หญิง
อืม
นะคะ ก็จะเป็นอีกผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ก็ที่จะเน้นเกี่ยวกับหน้าอกนะคะ กับผิวพรรณอย่างเดียว ถ้าจะเป็นสาวประเภทสองจะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวที่สามอย่างเงี้ยค่ะ
อา ค่ะก็คือ
ก็คือบำรุงผิวกับหน้าอก
อา
นะคะ ก็จะช่วยเรื่องฝ้ากระไปด้วยในตัว อันนี้ก็คือจะแล้วแต่กลุ่มลูกค้าว่ากลุ่มลูกค้าเป็นแบบไหน
ค่ะ
ต้องการผลิตภัณฑ์แบบไหนอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
และกลุ่มตัวที่สี่เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของบำรุงหลังคลอด
อืม
นะคะก็จะช่วยในเรื่องของเร่งน้ำนมนะคะมดลูกเข้าอู่
ขับน้ำคาวปลา
ขับน้ำเข้าปลา แทนการอยู่ไฟทั้งหมดนะคะ
อา ค่ะ
เหมาะสำหรับผู้หญิงสมัยใหม่ที่ไม่ชอบการอยู่ไฟ
อืมมันร้อนเนาะ
นะคะ อ่าแล้วก็อาจจะไม่สะดวกต้องทำงานอะไรเงี้ยนะคะ
คลอดลูกมาก็เหนื่อยก็เจ็บแล้วอะ ค่ะ
ก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังมีสมุนไพรที่ช่วยลดน้ำหนัก
ค่ะ
กระชับสัดส่วน
ค่ะ
นะคะสำหรับผู้หญิง อันนี้ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับผู้หญิงทั้งหมดในกลุ่มแรกนะคะ
อืม ค่ะ อา
กลุ่มที่สองนี่ก็คือเป็นจะเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับผู้ชาย
อะ
นะคะ ก็คือบำรุงร่างกายสำหรับผู้ชายแบบองค์รวม
มีอะไรบ้างคะ อา ค่ะ
นะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือเป็นเสริมสร้างสมรรถภาพทางเพศของผู้ชาย
อืม ค่ะตัวนี้น่ะค่ะคุณผู้ชายตาลุกวาวกันเลยค่ะตอนนี้
นะคะ อ่า ใช่ค่ะแล้วก็จะเป็นกลุ่มที่สามนี่ก็คือจะเป็นสมุนไพรที่อย่างเช่นบรรเทาอาการภูมิแพ้
ค่ะ อ
นะคะสำหรับแล้วก็สมุนไพรสำหรับบางคนที่นอนหลับยาก
ืม ค่ะ
นะคะที่ต้องพึ่งยานอนหลับ แล้วก็เครียดวิตกกังวล สมุนไพรตัวนี้จะช่วยได้
อืม
นะคะหรือแม้แต่อย่างเช่นบำรุงสมอง
อา
ป้องกันการเป็นอัลไซเมอร์
อุ๊ยตอนนี้กระแสกำลังมาแรงนะ
เพิ่มความจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
อย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าสมุนไพรทั้งสามกลุ่มของคุณอบนี่ครอบจักรวาลมากเลยค่ะขวัญมองแล้วเนี่ยกลุ่มลูกค้าหรือว่ากลุ่มคนที่จะมาทานหรือว่ามาใช้เนี่ยเยอะแยะมากมายไปหมดเลยอย่างตัวข้างหน้านี้มีอะไรบ้างคะคุณอบ
อ่าใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็อย่างผลิตภัณฑ์ข้างหน้านี้นะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นในรูปของผู้หญิง
อืม
นะคะ แล้วก็บำรุงสมอง เพิ่มความจำ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้ก็คือจะเป็นผลิตภัณฑ์สมุนไพรบรรเทาอาการนอนกรน
อืม
นะคะ
ช่วยได้เหรอคะอุ๊ยอย่างงี้ก็เป็นสวรรค์สำหรับคุณผู้หญิงสิคะต่อไปจะไม่ไม่มีเสียงเรือด่วน
ใช่ ใช
มันอยู่ใก่ล้ๆขอกๆแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะก็คือว่าจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ในนามของบริษัท
อะ
PNP Group อะนะคะ
ค่ะ
ก็คือจุดเด่นก็คือเราจะใช้สารสกัดจากสมุนไพร
สารสกัดแสดง่ว่าเราไม่ได้ใช้สมุนไพรแต่ว่าสกัดเพราะฉะนั้นมันจะเข้มข้นกว่าเห็นผลเร็วกว่าใช่ไหมคะ
ใช ใช่ถูกต้องค่ะใช่ค่ะเห็นผลเร็วค่ะ ก็คือว่าอย่างตัวสูตรอกฟูรูฟิตอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราการันตีเลยว่า
อืม
สิบห้า วันเนี่ยเริ่มเห็นผลละ
อุ๊ยคุณผู้หญิงคะ น่าสนใจนะคะ สิบห้า
ค่ะ
วันอะไรที่มันจะใหญ่มันจะใหญ่
ค่ะ
อะไรที่มันไม่อยากให้ใหญ่มันก็จะเล็กลงอ่าโอเค
ใช่ คือว่าโดยสมุนไพรของเราอะนะคะ ก็คือจะอาบอกลูกค้าว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
ค่ะ
คือของผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเป็นในรูปของสารสกัด ไม่ว่าจะเป็น
อืม
spray dry หรือ freeze dry ก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับสมุนไพรและขึ้นอยู่กับสารสำคัญแต่ละ
ค่ะ ค่ะ
ชิ้นที่เราเอามานะคะ ทีนี้ว่าสมุนไพรของเราโดยรวมแล้วเนี่ยจะเห็นผลไวออกฤทธิ์ไว
อืม
แต่ไวยังไงก็ยังอยู่ในสมุนไพรอะค่ะ คือก็ต้องอาศัยระยะเวลาบ้างพอสมควร
ค่ะ อา
ไม่ใช่กินเม็ดนึงแล้วจะออกเห็นผลเลยวันนี้มัน
นะไม่ใช่ยาเทวดาขนาดนั้น
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ยังยังคงเป็น
ค่ะ
concept แบบค่อนข้างที่จะ concept หลักๆของสูตรของเรานี่ก็คือว่าฟื้นฟูซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนะคะ แล้วก็บำรุง
อืม
เพราะฉะนั้นจะเป็นตาม
ค่ะ
step
อืม ต้องถามถึงส่วนประกอบบ้างดีกว่า เพราะบอกว่าเป็นสมุนไพรที่ถ้าเกิดเทียบกับสมุนไพรด้วยกันแล้วถือว่าเห็นผลเร็ว เพราะว่าเป็นสารสกัดจะเข้มข้นกว่า
ค่ะ ค่ะ
ส่วนประกอบหลักๆที่นำมาใช้สมุนไพรตัวไหนมีสรรพคุณอะไรยังไงคะคุณอบ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเนื่องจากว่าทางบริษัทเนี่ยเรามีสามกลุ่มใหญ่ๆเพราะฉะนั้นสมุนไพรเนี่ยแต่ละตัวจะเยอะมาก
อืม
จะไม่มีตัวไหนที่จะเป็นหลักๆนะคะ แต่ว่าสมุนไพรของทางบริษัทเราเนี่ยจะเป็นในรูปของสูตรยาตำรับ
อืม
นะคะ จะไม่ใช่ยาเดี่ยว
ค่ะ
คือจริงๆแล้วสมุนไพรนะคะ มันก็เหมือนยากับแผนปัจจุบันที่มีทั้งคุณและโทษอย่างเช่นกวาวเครือขาวเนี่ย
อืม อา ค่ะ
ถ้ามากเกินไปก็อาจจะไปกระตุ้นการเป็นมะเร็ง